สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูเหมียวกับรายวิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านออกเสียงคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วน แต่จะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเรามาบริหารสมองด้วยเพลงกรรไกรไขผ้าไหมกันก่อนนะคะ
อ่าเตรียมตัวนะคะ เราจะเล่นด้วยกันทั้งหมดสองรอบนะคะ นักเรียน หนึ่ง สอง สาม กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบ สองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกรกรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบ สองบาทหนึ่งใบ ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร เก่งมากๆค่ะ มาฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนกันเถอะนะคะ คำที่หนึ่งนะคะนักเรียน ใจ ใจ สะกดตามคุณครูนะคะ จอไอใจ อีกหนึ่งครั้งนะคะ จอไอใจ เก่งมากๆค่ะ ต่อมานะคะนักเรียน ใบ ใบ สะกดตามคุณครูนะคะ บอไอใบ อีกหนึ่งครั้งค่ะ บอไอใบ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ ใย ใย สะกดตามคุณครูนะคะ ยอไอใย ยอไอใย เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมานะคะ ใส ใส อ่ะ นักเรียนลองสะกดตามคุณครูนะคะ สอไอใส สอไอใส เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อมาค่ะ ใหญ่ ใหญ่ หอยอไอใหญ่ ใหญ่ไม่เอก ใหญ่ อีกหนึ่งครั้งนะคะ หอยอไอใหญ่ ใหญ่ไม่เอก ใหญ่ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนทุกคนนะคะ มาฝึกแยกส่วนประกอบของคำของคำที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ คือคำว่า ใจ ใบ ใย ใส ใหญ่นะคะ โดยคำแรกนะคะ คือคำว่าใจค่ะ จอจานเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระไอไม้ม้วนนะคะ ตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีนะคะ คำต่อมานะคะ คือคำว่าใบค่ะ บอใบไม้เป็นพยัญชนะต้น สระคือสระไอไม้ม้วน ตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าใยนะคะ ยอยักษ์เป็นพยัญชนะต้น สระสระไอไม้ม้วน ตัวสะกดไม่มีวรรณยุกต์ไม่มีเหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าใส สอเสือเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระไอไม้ม้วน สระไม่มี ตัวสะกดไม่มีนะคะ และคำสุดท้ายค่ะคำว่าใหญ่ มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ ก็คือหอหีบกับยอหญิงนะคะ สระคือสระไอไม้ม้วน ตัวสะกดไม่มีแต่มีวรรณยุกต์ก็คือไม้เอกนั่นเองนะคะ อ่ามาสู่ในช่วงของชวนคนเก่งฝึกทำนะคะ ให้นักเรียนนะคะทำชุดกิจกรรมภาษาไทยหน้าที่ เจ็ดสิบสาม กันนะคะ โดยเลขหน้านะคะจะอยู่ด้านขวามือแบบนี้นะคะ ข้อสองใหญ่นะคะ ให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนแบบนี้นะคะ แล้วฝึกท่องนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบก่อนนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงไหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปลู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง ยี่สิบม้วน จำจงดี ในนี้เขาใบ้มาแล้วนะคะว่ามีสระไอไม้ม้วนด้วยกันทั้งหมด ยี่สิบ คำนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองขีดเส้นใต้ดูนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะไปแบบไวๆเลยนะคะ ตึ๊ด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 อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อสามใหญ่นะคะ ให้นักเรียนแยกส่วนประกอบของคำดังต่อไปนี้นะคะ คำแรกค่ะใจ ก็คือจอจานเป็นพยัญชนะต้น สระสระไอไม้ม้วน ตัวสะกดไม่มี วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ ต่อมาคำที่สองค่ะ ใช่ ชอช้างเป็นพยัญชนะต้น สระสระไอไม้ม้วน ตัวสะกดไม่มี วรรณยุกต์คือแบบไหนเอ่ย ไม้เอกแบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะนักเรียน ใคร คอควาย รอเรือเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระไอไม้ม้วน ตัวสะกดไม่มี วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ ต่อมานะคะ ใหม่ มีพยัญชนะต้นสองตัวเหมือนกันใช่ไหมคะ หอมอ ก็คือหอหีบมอม้า สระคือสระไอไม้ม้วนนะคะ ตัวสะกดไม่มี วรรณยุกต์ไม้เอกนะคะ ใส่ให้คุณครูด้วยนะคะ ต่อมาค่ะคำว่าใกล้นะคะ มีพยัญชนะต้นสองตัวเหมือนกันนะคะ คือกอไก่กับลอลิง สระคือสระไอไม้ม้วน วรรณยุกต์ อ่ะตัวสะกดก่อนนะคะ ตัวสะกดไม่มี วรรณยุกต์ไม้โทนะคะ อ่ะใส่ให้คุณครูแบบนี้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ อย่าลืมให้ผู้ปกครองนะคะ เช็คเวลาเรียนให้กับคุณครูด้วยนะคะ โดยใส่รหัสเวลาเรียนก็คือ หนึ่งเจ็ด หรือ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเหมียวนะคะ กับรายวิชาภาษาไทยต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ